สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเรามาเล่าเขามาฟัง พบกันอีกแล้วนะคะกับการเล่าเรื่องราววรรณคดีของไทยเรื่องต่างๆ ซึ่งใน EP นี้นะคะ เราก็มีเรื่องวรรณคดีสนุกๆที่จะมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังกันค่ะ ส่วนจะเป็นเรื่องอะไรนั้น เราไปฟังกันดีกว่าค่ะ เรื่องย่อ นิราศภูเขาทอง นิราศภูเขาทอง เป็นวรรณคดีประเภทนิราศ ได้รับการยกย่องว่าเป็นนิราศเรื่องที่ดีที่สุดของสุนทรภู่ นิราศเรื่องนี้แต่งจากการเดินทางไปนมัสการเจดีย์ภูเขาทองที่กรุงเก่า ซึ่งในปัจจุบันคือจังหวัดพระนครศรีอยุธยา เมื่อเดือน 11 ปีชวด ขณะบวชเป็นพระภิกษุ นิราศภูเขาทองแต่งด้วยกลอนนิราศ มีความคล้ายคลึงกับโคลงสุภาพ แต่เริ่มต้นด้วยวรรครับ จบด้วยวรรคส่ง ลงท้ายด้วยคำว่าเอย มีความยาวเพียง 89 คำกลอนเท่านั้น แต่มีความไพเราะและเรียบง่ายตามแบบฉบับของสุนทรภู่ ใช้ภาษาที่เข้าใจง่าย บรรยายความรู้สึก ขณะเดียวกันก็เล่าถึงสภาพเส้นทางที่กำลังเดินทางไปด้วย ท่านมักจะเปรียบเทียบชีวิตและโชคชะตาของตนเองกับธรรมชาติรอบข้างที่ได้เดินทางผ่านไป มีหลายบทที่เป็นที่รู้จักและท่องจำกันได้ เนื้อเรื่องย่อในนิราศภูเขาทอง สุนทรภู่เดินทางเพื่อไปนมัสการพระเจดีย์ภูเขาทอง วัดภูเขา ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยา โดยเดินทางทางเรือพร้อมกับบุตรชายชื่อหนูพัด ที่เกิดจากนางจันภรรยาคนแรกของสุนทรภู่ ในเดือน 11 ช่วงออกพรรษาและรับกฐินแล้ว จากวัดราชบูรณะร่องเรือผ่านสถานที่ต่างๆ จนถึงสถานที่ปลายทางคือ พระเจดีย์ภูเขาทอง วัดภูเขาทอง จังหวัดพระนครศรีอยุธยา สุนทรภู่ได้ไปกราบนมัสการพระบรมธาตุที่บรรจุในพระเจดีย์ภูเขาทอง ณ ที่นี้สุนทรภู่พบพระธาตุในเกสรดอกบัว จึงอัญเชิญใส่ขวดแก้ว นำมาวางไว้ที่หัวนอนเพื่อบูชา แต่เมื่อถึงรุ่งเช้า พระธาตุกลับหายไป ทำให้สุนทรภู่เสียใจมาก หลังจากนั้นจึงเดินทางกลับกรุงเทพ และขึ้นบกที่ท่าน้ำวัดอรุณราชวราราม จบลงไปแล้วนะคะสำหรับเรื่องนิราศภูเขาทอง เป็นยังไงกันบ้างคะ ถ้าหากชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับพวกเราด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย